A few moments later.
สวัสดีครับไทยเทสลาครับ วันนี้เรามาดู Soft Close สำหรับ Tesla Model Y เข้ามาเลยครับ มาลองดูครับตัวนี้ กดนะครับ Soft Close นี่ครับ กระจกลดลงปกตินะครับ และปิดเบาๆ นี่ครับ ประตูดูดอ่าดูด้านหลังบ้างนะครับ กดปุ๊บ ให้ดูใหม่อีกรอบ จะปิดแรงอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราปิดแรง ปิดได้ปกติ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราปิดเบาๆ ประตูดูดให้เองอัตโนมัตินี่ครับ ดูด้านหน้าอีกรอบ ด้านหน้า ปิดแรง ปิดได้ปกติ ปิดเบา นี่ครับ สบายๆหรือเราแค่เราแค่วางใกล้ๆก็ได้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องปิดประตูเลยก็ได้ เราแค่ไปวางพิงมันใกล้ๆ แค่นี้เดี๋ยวเบาเบากว่านี้อีกเราลองมาเบาเลย เข้ามาใกล้ๆครับ เราลองมาเบาเลยครับ ปึ๊บนะครับ เราแค่ไปวางตรงใกล้ๆเฉยๆนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ Soft Close Tesla สนใจติดต่อไทยเทสลาได้นะครับ ติดตั้งโดยไม่มีการตัดต่อสายไฟสวัสดีครับร่องกระจกก่อนเลยครับ นี่ครับร่องกระจกที่เสมอกับของเดิมเป็นแนวลงไปเท่าของเดิมนะครับ มาดูตรงกลาง ร่องกลางบ้าง ร่องกลางเสมอกับของเดิมนี่ครับ นี่ครับ อ่านดูภาพรวมนะครับ กระจกหน้า เท่าของเดิมเป๊ะๆนี่ครับ ไล่ลงมาถึงขอบล่าง ระยะเบอร์เนียเลยนะครับ งานละเอียดสุดๆมาเลยครับ กระจกบนนะครับ ด้านบน แปดจุดห้า ครับ แปดจุดห้า มิลมาดูด้านล่างครับ นี่ครับ เท่ากัน เท่ากันเป๊ะ ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ ใช้เวอร์เนียร์ อนุญาตเปิดทีหนึ่งครับ สนใจติดต่อไทยเทสลาได้นะครับ ติดตั้งโดยไม่มีการตัดต่อสายไฟ